สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปศาลหลักเมืองกันก่อนนะคะ ที่สมุทรปราการค่ะ แล้วก็วัดอโศการามนะคะ เดี๋ยวกำลังสักครู่นะคะตอนนี้กำลังปิดบ้านนะคะ สีสันสดใสเพราะว่าชุดใหม่ทั้งชุด สวยอยู่นะ นี่ ไปค่ะ วันนี้เราไปศาลหลักเมืองหนูบอกแล้วว่าไปศาลหลักเมือง สมุทรปราการแล้วก็ไปวัดอโศการาม ใช่ไหม
ใช่ครับวัดอโศการาม
เป็นวัดอะไรคะ เป็นวัดติดทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพ แล้วก็เป็นวัดสวยที่วิกบอกมา <laughs> หนูไม่ชินกันมองกล้องเลยอ่ะ หนูมองจอชินเลย
ต้องมองกล้อง
ใช่ต้องมองกล้อง
ต้องฝึก
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันนะคะปุ้ย
เรามาขอพรในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ3 ดอกแล้วที่เหลือไปข้างในนะ6 8 ดอก 5 ดอก
คนเยอะมาก ไปกัน
เรามาตอนคนเยอะ
ใช่ เป็นไง ความรู้สึกสวัสดีปีใหม่
ปีใหม่ ปีใหม่แห่
เออฝั่งไหนนะคะ ไป เราไปไหนต่อคะพี่รัก
ดูผู้หญิงเห็นมังกรไหมคือผู้ชาย
มาดูฝั่งนี้ประตูเมือง
บอลเขียวคือผู้ชายเหลือสาว
ประตูเมือง
น่า
คือผู้หญิง
นะคะเดี๋ยวดูประตูเมือง
นี่ ประตูเมือง
ปัก9แล้วเหลือดอกไปปัก8ปักให้ครบนะกระถางละ3จะพับอย่างนี้ นี่ให้ท่านประทานเงินทองให้เรา นี่เลยครับ
เดี๋ยวข้าไปซื้อ
สวยจัง ปราการนะคะ ปี
ถ้าผู้หญิงก็จะปัก 9 ก่อนนะแล้วถึงจะมา
ต่อไป
2568 ไปอะไรนะ
ปัก 8ถ้าคุณรู้แล้วคุณตอบต่อนะคุณจะได้บุญนะครับ
อยากกินไส้ไหนไส้หวานหรือไส้เค็ม
รวมเลย
เพราะไม่งั้นคุณปักสเปะสปะลูกออกมาเป็นตุ้น
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินหนมเบื้องเหรอ
แต๋วหมดเลยนะครับ
เคยกินไม่เคยกินที่
มันไม่เป็นชาย
ขาย
นี่
จริงหญิงแท้นะ
ไงครับ
จะบ้าเหรอ
ครับ
เอาผสมกันครับ
จุดได้เลยครับเทียนอันไหนว่างจุดได้เลยครับ
หวาน 4เค็ม3
ไส้ หวาน4เค็ม3ครับ
นี่เอาออกนะหนังยางเอาออกเลยครับกระถางมีกระถางละ3 ดอก3 ดอกเหลือกลับมา5 ดอกมาปักจุดที่7 นะครับ3
เอาเลย
อร่อย
แล้วปักที่นายทวารบาล2 ดอกนะข้างละด้อก
โอ ไส้หวาน โอ้ my god โอ้โห ไม่แบ่งคนอื่นเลย
ธูปด้านนอกเลยนะจุดเทียนก่อนนะจุดเทียนเอา
เค็มเค็มไส้เค็ม
มาบอกลุงกัน
หนังยางออกเลยครับหนังยางเอาออกเลยครับ
หนูเอง อืม
นี่เลยครับเทียนต้นไหนว่างจุดได้เลยครับไม่ต้องรอนะ
แป้งอร่อยมาก แป้งอร่อยมาก
เนี่ยเทียนว่างๆจุดได้เลยครับ ซ้ายขวามีเทียนหมดเลยนะประตูซ้ายขวามีเทียนหมดเลยครับเทียน 100 ต้นก็คือของเจ้าพ่อหลักเมืองกับของเทวดาฟ้าดินหมดนะสามารถจุดได้หมดนะ
ขนมเบื้องเบญจา
อย่ารอที่ตะเกียงอย่างเดียวนะตะเกียงมี
อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ดูหวยไปสิครับ
อร่อยมาก
มีตึ้งหวยสักใบดิสแกนจ่ายได้ไหมคะ จะสบายสิ
นี่สองใบอันนี้ใบเดียว
เลขห้องเบียร์อะไรนะ
ในคลอง ไปไหนเนาะ
ที่ยังไม่มี9อะไรตรงนี้เหรอ
ของมันจะหมดประมาณ2 ทุ่มอะค่ะ
เอ็นโฟร์ถูกเหรอ
ค่ะ
อุ้ย มันไปกี่โมงบี
ของมันจะหมดประมาณ2 ทุ่ม
ไป เรา นี่หน้าศาลเมื่อกี้
ได้บุญด้วยนะ คนไม่รู้ลูกออกมาก็เป็นตุ๊ดแต๋วหมดเลย
โอเคในทางเข้าวัดอโศการาม ถึงหน้าวัดแล้ววัดอโศการามเขาบอกว่าติดทะเล เดี๋ยวไปดูว่าติดจริงไหม เดินมาดิ ว้าว พระทุ ตังคะเจดี เป็นไง
กลางคืนสวยมาก
จริงเหรอ
ต้องมากลางคืน
แล้วพามากลางวันนะ <laughs> โอเค อยู่ที่วิหารสุทธิธรรมรังสีนะคะ
คุณสามารถมาที่ได้นะ
สามารถมานั่งวิปัสสนาญาณ
บวชชี
นั่นแหละ
บวชชี นะกลางคืนเขาจะแบบอย่างนี้เลย
ว้าว รัฐิกุมารเหรอ ว้าว สวยจังตรงนี้ โอ้ สวยมากดูสิ ที่นี่คือห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด เป็นพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ
ปโดหิงเส มามาหิงเสปะอุปโร จาเปสตาสเปปานาจาเปภูต
โอเคค่ะ ตอนนี้เรา อะไรนะ เรากำลังจะเดินทางไปที่สถานตากอากาศบางปู เพิ่งออกจากวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางใช้เวลาประมาณ 17 นาที โกโก้วันนี้สำหรับ 1 วันนะคะสำหรับ one day trip สำหรับสมุทรปราการ โซนไหนปากน้ำนะ
ปากน้ำปู
ปากน้ำบางปูสองแหล่ง เท่านั้นไป 950 เมตรค่ะ แต่ รถติด อ่าฮะ ท้อไหมคะ
ไม่ท้อ
ท้อก็ไม่ถอย
แล้วแต่คนนั่ง
ทำหน้าเขาทำหน้าสิเรา happy อยู่แล้ว โกโก้ โกโก้ครั้งที่ประมาณ200,000ไปกันเถอะ อันนี้ก็คือ landmark ของที่นี่ก็คือเมื่อกี้พี่บิ๊กบอกว่า ถ้ามาสมุทรปราการแล้วมาบางปู จะต้องมาสถานตากอากาศบางปู แล้วจะต้องไปกินที่ร้านอาหารสายลม แล้วเดี๋ยวเราดูนะว่าสายลมจะได้กินไหม เพราะไม่น่าจะได้รอ
ดูจากส่งไม่น่าได้หรอไม่น่าหรอ
เออเพราะมันเยอะมากเลยตอนนี้คือคนเยอะมาก คนเขากลับมาเที่ยวไวเหมือนกันนะ
คนเขาไม่ไปไหนกัน
เออเหรอ
กับใกล้กับใกล้กรุงเทพ
เออ จบละ โอเค ไปค่ะ ตากอากาศบางปู <laughs> ไปค่ะ อุ้ยมีปูตัวใหญ่ๆตรงนั้น ตรงนั้น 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 ตรงนั้นง่ำ เป็นไงคะ
รถติด มาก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 
เที่ยวช่วงเทศกาลบ๊ายบายพี่ปู พี่ปู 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 ทำไมถึงชื่อบางปูคะเพราะปูเยอะเหรอ
ปูน้อยดิ <laughs> บางปูมีปูบ้าง
<laughs> เอา
ไม่รู้นะมั่ว <laughs> มั่วต้องไปดูเปิด Google
บางปู
บางปูบางปูไม่ใช่
บางคือน้ำเนาะ
<laughs>
ปูคือปูเนาะ มันก็คือน้ำที่อยู่ในปู ปูอยู่ในน้ำเนาะ
น้ำที่อยู่ในปู
พูดจริงๆเหมือนปากบางบ้านเขาปากบางใช่ป่ะ นั่นอะคือปากน้ำอะค่ะ บางอะเนาะบางอะ มันไม่ใช่แปลว่าบาง ที่แปลว่าเฉียบคมป้าย โกโก้โกโก้ เออมีห้องพักด้วยเหรอ
นี่ครับ
ไอ้นะคะ
เบากว่าคาราห้าอีก
บางกอกเขาให้ข้าวสี่เหรอ
อันนี้คลาวเอ็ก
ข่าวเอ็ก นี่รองเท้าใหม่ เป็นรองเท้าคู่กัน ไปค่ะ
ไปครับสถานตากอากาศบางปู
มันมีอะไรบ้างเนี่ย
มีนก
แล้วอะไร
ให้ดู
แล้วอะไร
ตามจริงมันมีร้านอาหารนะ
เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
ไม่มีร้านอาหารแบบ ริมทะเลที่ยื่นออกไป
หรอ
แต่ไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่านะ
มี โอ้นั่นคือนก คนโคตรเยอะเลยอ่ะ ไปค่ะ
แต่ดูไม่มีนางนวลสักตัว <laughs> ไม่มีนางนวลสักตัว
จบ บ้าจริงมันเยอะมาก ก็เสียวเลยอ่ะ
เนี่ย
ตรงนั้นคือให้อาหารเหรอ
เขามีสามารถคนสามารถให้อาหารได้
แต่เขาบอกห้ามให้อาหารออกบนพื้นถนน โอ้ยโคตรเสียวเลยว่ะ สวัสดีค่ะ ถึงแล้ว
บอกอยู่ในสุดโหเหงื่อแตกแม่ม ไม่เอาดีกว่า ยื่นไว้ยื่นไว้
ให้มันดี
เธอก็ลองกับเขาดิฮะ เออจิกเจ็บนะ
เพื่อนไม่เอาเธอตลกเปล่า
เขาตลกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เธอให้มันไปสิเดี๋ยวโดนพี่เขานกมันโดนพี่เขา
ไม่โดนหรอกนี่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 
เธอเร็วๆ
นี่นี่
ทำดีๆเธอ อันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเร็วเพื่อนมา
นี่นี่
เพื่อนมานิดนึง
ถ้านกมาก็คือวิ่งนะ
สวย
เออลองยื่น
อย่าทำไมไม่เป็นผมด้วยวะ
ลองดู
เมื่อกี้
เธอเอามาเร็วมาเร็ว
ไหนอะ เมื่อกี้มันปล่อยทิ้งเลย
เธอ
เธอเข้าไปทอดเองชิ้นใหญ่ๆดีกว่า ชิ้นเล็กแรงกินมือคู่
เออ
อุ้ย
อะไรตกใจอะไร
ขอลองขอลอง
เอาลอง
บีเอาไหมเขาถ่ายให้
ลองเหรอลองลองลอง
เร็วเขาถ่ายสวยเลย
ขอลองขอลอง กูกรีดแน่นอนเตรียมตัวเลย
กี้ทำไมวะไม่น่ากลัว
ทำไมมันดังหลายช็อต
มาเร็วไม่เอาดีกว่า
เธอมันไม่ใช่กิน
มันตกใจเหรอ
ทำดีๆนี่เธอมันไม่ใช่กิน
ไม่เอาแล้วเธอมารอก่อน
ไม่เอาไม่กลัว
ลายนั้นกลัวอะไร
มาทั้งฝูงเลย
เออลองลองต้องลอง เออเอา
เลิกติดตลกนี่น่ากลัวหมดแล้ว
กลัว กลัวเอานี่เธอได้มาดิแล้วมันกินของเขาแล้ว
แล้วเขาเหมือนแกล้งอ่ะให้อันเท่าเต็ดนี่อันเท่าเต็ดแล้วมันจะกินมือเร็ว
เออ เธอเอานี่ให้มัน เธออย่าปล่อยแรงดิ
มันจะบ้าหรือเปล่ามาทางหลังมันจะกลัวดิ
เอ้ยติดตลกนกไม่ได้กินกันพอดี
อันนี้คือนกกลับมาแล้วเยอะแยะเลย
อ๋อนอนในน้ำนอนในน้ำลึกน้ำ
อ๋อ
โอ้บินไปไกลจัง
ตอน6 โมงก็มา 6 โมงแล้วก็กลับเท่าไหร่คะ
เดี๋ยว6:15 20จะออกไปนอนน้ำลึกๆหมด หมดเที่ยงเลย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพอ6 โมงเช้าก็เข้ามา
โอ้เข้ามาเป็นเวลาทำงานเป็นเวลาเหมือนกันนะ
ทำงานเป็นเวลาเหมือนกันนะ
ทำงานเป็นกะเหมือนคนเราเลยนะคะ
เออ
อ๋อ
เขาไปไหนคะ
ปลายเมษากลับทิเบตมองโกเลียไซบีเรีย
ทิเบต
โอ้เที่ยวทำงานแล้วเที่ยวไกลต่างประเทศด้วยโอ้โห
เที่ยวเหมือนเราเลย เหมือนใคร
หนาวมากประเทศ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าประเทศเขาจะหนาวมาก
อ๋อเขาเป็นคนต่างประเทศ
โอ
โอ้
เหมือนฝรั่งเลยทำงานเหมือนฝรั่งเลยเธอนกสัญชาติฝรั่งอะเนี่ย
สบายเนาะ
ใช่ไหมบี ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่สายลม นะคะ ร้านอาหารนี่ร้านเคฟ เป็นกล้วยหอมที่ดังๆโอเคคนเยอะมาก โอเค หอมอะไรบราวนี่หรอ
เค้กกล้วยหอม
กล้วยหอม
เป็นโยเกิร์ตหรอ
อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ เราสามารถทานหมดแล้วเราเอานี้ไปแลกได้นะคะ
แลกเป็นอะไร
เหลือ109 บาท อันนี้ราคามัน120 บาท
โอเค
ใช่ไหมคะ140 เอานี้ไปแลกแล้วเหลือ109
ลดไม่ใช่หรอ
บาท
แล้วของเพื่อนอ่ะ
ต้องเคฟกล้วยอย่างเดียวป่ะต้องเป็นกล้วยอย่างเดียวมันจะเป็นเซรามิก
แล้วของเพื่อนอ่ะ
หมดตอน 5 โมงค่ะวันนี้เค้กกล้วย
รับเมนูค่ะ
อันนี้เป็นบิ๊กบราวนี่ค่ะ
โต๊ะในอาคารเหลือว่าง ไม่เน้นวิว ขอเชิญได้เลยครับ ไม่ต้องต่อคิว
โอ้
โว้ น่ากินอ่ะนี่ของเพื่อนเหรอ
ของเขาค่ะ
แล้วของเพื่อนอ่ะ
ไม่มี
อ้าวทำไมอ่ะ
หยอกเล่น
<laughs> คนแตนเหรอเราอ่ะ หามาครบแล้วนะคะ
บอกเขาว่าไม่ต้องตั้งหรอกหม้อนะ ใหญ่
ส้มตำ เฮ้
มันว้าวมาก ว้าวมากินกันเลย
เอากินแล้วกินกันเถอะ จบทริปแล้วนะคะ <laughs> จบทริปแล้วค่ะวันนี้สำหรับสมุทรปราการ one day trip
ประมาณปีว่าแบบ
สภาพเหนื่อยปะ วันนี้เราไปไหนกันมามั่งวันนี้เราไปศาลหลักเมืองสมุทรปราการ เราไปวัดอโศการาม เราไป สถานตากอากาศบางปู แล้วก็มากินข้าวที่สายลมค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้สรุป
happy สนุกมากดีเป็นไงบ้าง
เป็นหวัดครับตอนนี้แพ้อากาศแพ้อะไรสักอย่าง
<laughs>
<laughs> เจอกัน
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าจุ๊ง
ในรังขาว